ตอนอะตอมและโมเลกุล
อืมอยู่ไหนนะ
อ้าวหาอะไรแล้วแว่น
อะตอม
ฮะ ว่าอะไรนะ หาหาอะตอมมาเหรอ
ตลกเออเฉลย นี่เป็นเรื่องที่ครูมันเผาสอนฉันนะ เดโมเครตุสปราชญ์ชาวกรีกกล่าวไว้ว่าถ้านำวัตถุชิ้นหนึ่งมาตัดแบ่งครึ่งไปเรื่อยๆ ผลสุดท้ายจะได้พบกับหน่วยย่อยที่สุดของวัตถุที่ตัดอีกไม่ได้อีกต่อไป เรียกว่าอะตอม
แต่ว่าอะตอมน่ะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ
ว่าไงนะ อะตอมมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเหรอ
อืมใช่แล้วเพราะว่ามันเล็กมากๆเลยเห็นผงเกลือจิ๋วๆนี่มาอะตอมนั่นนะเล็กกว่าเม็ดเกลือนี่อีกล้านเท่า
โอ้ยจริงอะป่ะเล็กจังเลย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอะตอมเล็กๆเนี่ยจะรวมตัวกันเป็นสิ่งต่างๆในโลกนี้ได้
อืมใช่แล้ว เมื่ออะตอมหลายๆอะตอมรวมตัวกันนะก็จะกลายเป็นโมเลกุลของสารประกอบ หรือวัตถุต่างๆในโลกนี้ อย่างเช่นน้ำหนึ่งโมเลกุลจะประกอบด้วยอะตอมของไฮโดรเจนสองตัวและออกซิเจนหนึ่งตัวยังไงเล่า อ้าวเฮ้ยเอ้ยหายไปไหนหมดเล่า
อืมอืมไงต่อ
มันโถยไม่เหลืออะไรเลยอะไม่เอาไม่เอาไม่เล่าแล้วล่ะเฉยเฉย
อ้าว